สวัสดีครับ ขอต้อนรับนักศึกษาและผู้สนใจทุกท่าน เข้าสู่บทเรียนออนไลน์ในวิชา คุณธรรมและจริยธรรมในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลครับ โดยวิชานี้เนี่ยถูกจัดทำขึ้นโดย สาขาวิชาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ซึ่งวิชานี้เป็นวิชาที่ถูกจัดทำขึ้นมาใหม่ จัดอยู่ในหมวดการศึกษาทั่วไป โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนา soft skill ให้กับนักศึกษา และส่งเสริมการเรียนรู้คุณธรรม และจริยธรรมให้กับผู้สนใจทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเรียนรู้เกี่ยวกับคุณธรรมและจริยธรรมสำหรับเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นใหม่ครับสำหรับเนื้อหาในวิชานี้ ประกอบไปด้วยหัวข้อที่หลากหลาย ตั้งแต่เนื้อหาเบื้องต้นในบทที่ 1 ซึ่งจะกล่าวถึงจริยธรรม และบรรทัดฐานทางจริยธรรมครับ ต่อไปยังบทที่ 2 ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎความเป็นเจ้าของสำหรับในบทที่ 3 นั้น จะเป็นประเด็นในเรื่องของจริยธรรมกับสื่อออนไลน์ และในบทที่ 4 จะแสดงให้เห็นถึงจริยธรรมกับภัยคุกคาม และการโจมตี ส่วนในบทที่ 5 นั้นนะครับ เกี่ยวกับจริยธรรมกับเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นใหม่ และสุดท้ายในบทที่ 6 ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ AI และจริยธรรมครับสำหรับในคลิปนี้จะมีเนื้อหาเป็นเช่นไรนั้น เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ
สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับหัวข้อที่มีผลกระทบอย่างมาก ในชีวิตประจำวันของพวกเรานั่นคือ การเสพติด Social Media ทุกคนคงทราบดีว่า Social Media เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเรา ทั้งในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร การติดตามข่าวสาร หรือแม้กระทั่งการสร้างความสัมพันธ์ทางสังคมแต่มันก็มีผลกระทบที่ร้ายแรงต่อสุขภาพทั้งทางกายและจิตใจ ซึ่งอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราตระหนักถึงในทันที Social Media เป็นสื่อที่ถูกออกแบบมาเพื่อดึงดูดให้เราใช้เวลามากขึ้น เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเตือนการโพสต์ หรือการแสดงความคิดเห็น สิ่งเหล่านี้ทำให้เราอยากกลับมาเช็คอีกครั้งและอีกครั้งสิ่งนี้เองที่ทำให้เกิดปัญหาของการเสพติด ซึ่งไม่ต่างจากการเสพติดสิ่งอื่นๆ เช่นบุหรี่ หรือแอลกอฮอล์ วันนี้เราจะมาพูดถึงผลกระทบต่างๆที่เกิดจากการเสพติด Social Media ทั้งต่อสุขภาพกายสุขภาพจิตและความสัมพันธ์ในชีวิตจริง ผลกระทบแรกที่เราจะพูดถึงคือผลกระทบต่อสุขภาพกาย การใช้เวลามากเกินไปบน Social Media ทำให้เรานั่งอยู่ในที่เดิม เป็นเวลานาน ซึ่งส่งผลต่อระบบการเผาผลาญในร่างกาย นอกจากนี้ยังเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆเช่นโรคหัวใจ และโรคเบาหวาน ผลการวิจัยแสดงให้เห็นว่าการใช้ Social Media เป็นเวลานานทำให้ความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจเพิ่มขึ้นถึง 10% และโรคเบาหวานเพิ่มขึ้นถึง 15% นอกจากนี้ยังส่งเสริม พฤติกรรมที่ไม่ดีต่อสุขภาพ เช่นการกินอาหารไม่ตรงเวลาหรือการนอนหลับที่ผิดปกติ สิ่งที่เห็นได้ชัดอีกเรื่องหนึ่งคือการสูญเสียการควบคุมตนเอง ผู้ใช้ Social Media มักจะทำสิ่งต่างๆเพียงเพื่อสร้างความประทับใจให้กับคนอื่น เราอาจเห็นการซื้อของฟุ่มเฟือย การโพสต์แสดงความคิดเห็นเชิงลบ หรือการกระทำที่ไม่เป็นตัวของตัวเอง สิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดจากแรงกดดันที่มาจากสังคมออนไลน์ ซึ่งนำไปสู่การสูญเสียความสามารถในการควบคุมพฤติกรรมของเรา นอกจากผลกระทบต่อสุขภาพกายแล้ว ผลกระทบทางสุขภาพจิตก็เป็นสิ่งที่ควรให้ความสนใจเช่นกัน Social Media ทำให้เกิดภาวะซึมเศร้า และความผิดปกติทางจิตได้ง่าย วัยรุ่นที่ใช้ Social Media มากมักแสดงอารมณ์เปลี่ยนแปลงกระทันหันเมื่อเห็นโพสต์ หรือความคิดเห็นที่ไม่ดีในโปรไฟล์ของตนเอง การเปรียบเทียบชีวิตในโลกออนไลน์กับชีวิตจริงทำให้เกิดความคาดหวังที่ไม่เป็นจริง และทำให้เรารู้สึกแย่กับชีวิตจริงของตัวเอง ลองนึกถึงกรณีของน้องเจน น้องเจนเป็นวัยรุ่นที่ชอบใช้ Social Media โดยเฉพาะ Instagram และ TikTok เธอมักใช้เวลาหลายชั่วโมงทุกวันในการเลื่อนดูฟีดและโพสต์รูปถ่ายสวยๆของเพื่อนๆหรือคนดังที่เธอติดตาม ทุกครั้งที่เธอเห็นเพื่อนๆโพสต์รูปถ่ายในสถานที่ท่องเที่ยวหรูหราหรือถ่ายรูปที่ดูสวยสมบูรณ์แบบ เธออดไม่ได้ที่จะรู้สึกอิจฉาและเปรียบเทียบกับตัวเอง เธอเริ่มคิดว่าชีวิตของเธอยังไม่ดีพอ ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วสิ่งที่เธอเห็นใน Social Media เป็นเพียงภาพที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแสดงออกในสิ่งที่ดีเท่านั้น เมื่อเวลาผ่านไปความรู้สึกของน้องเจนก็แย่ลง เธอเริ่มหลีกเลี่ยงการพบปะเพื่อนฝูงในชีวิตจริง เพราะรู้สึกว่าตนเองไม่ดีพอที่จะเข้าสังคม นอกจากนี้เธอยังเริ่มมีพฤติกรรมที่ไม่ดีต่อสุขภาพเช่นการนอนดึก เพราะเล่น Social Media ตลอดทั้งคืน เมื่อเช็คโทรศัพท์ทุกครั้งที่มีการแจ้งเตือน เธอจะรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย ซึ่งเป็นผลจากการหลั่งสารโดพามีนในสมองการทำซ้ำแบบนี้ทุกวันทำให้เธอเสพติดการได้รับการตอบสนองจาก Social Media อย่างรุนแรง อีกกรณีหนึ่งคือ น้องเต้ น้องเต้เป็นนักเรียนมัธยมปลายที่มักจะเช็ค Facebook และ Instagram ทุกๆ 5 นาที เขามักจะรู้สึกว่าตนเองพลาดอะไรบางอย่างถ้าไม่ได้เช็ค Social Media และจะรู้สึกแย่ทุกครั้งที่ไม่มีการตอบกลับจากโพสต์ที่เขาแชร์ น้องเต้เริ่มเสียสมาธิในการเรียนและผลการเรียนของเขาก็เริ่มตกต่ำลง นอกจากนี้เขายังมีพฤติกรรมกินอาหารไม่ตรงเวลาเพราะมัวแต่ยุ่งกับการตอบข้อความหรือแชทกับเพื่อนๆในช่วงเวลาอาหาร สุดท้ายเขาเริ่มนอนไม่พอและตื่นมาด้วยความเหนื่อยล้าในทุกๆเช้า ซึ่งส่งผลต่อทั้งสุขภาพกายและจิตใจของเขา ดังนั้นเราจะเห็นได้ชัดว่าการเสพติด Social Media นั้น มีผลกระทบที่รุนแรง ทั้งทางกายและทางจิตใจ หากเราไม่รู้จักควบคุมการใช้งานมันสามารถทำลายสุขภาพของเราได้ในระยะยาว เราควรตั้งขอบเขตในการใช้ Social Media จำกัดเวลาในการใช้งานและหมั่นดูแลสุขภาพจิตของเราให้ดีเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของการเสพติด ขอบคุณครับที่รับฟัง
ครับก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้จากเนื้อหาที่ได้แสดงไป ท่านผู้เข้ารับฟังและเรียนรู้คงได้ประเด็นมุมมองใหม่ หรืออาจมีแนวคิดที่หลากหลาย ในเรื่องของคุณธรรมและจริยธรรม ที่มีความเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี รวมถึงได้ข้อคิด ข้อสังเกตที่อาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ซึ่งสามารถนำไปขบคิดอภิปรายต่อในชั้นเรียน หรือแม้กระทั่งถกกันในระหว่างกลุ่มเพื่อนๆครับ ซึ่งจะทำให้เกิดการแตกประเด็นคุณธรรมจริยธรรมสำหรับเทคโนโลยีที่น่าสนใจให้มากๆยิ่งขึ้นไปอีกครับ และสำหรับคลิปนี้นั้นก็คงจะต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณนักศึกษา และผู้สนใจเข้าร่วมเข้ารับฟังทุกท่านครับ ขอบคุณครับ